Hello guys, welcome to Cobblemon และวันนี้จะมาฟาร์มเลเวลตามุตามิให้ร่างสามนะ อืมก็โอ้โห creeper เต็มไปหมดเลย creeper เยอะมาก เอาโอ้ซอมบี้มาสู้หน่อยดีกว่า อืม โอ้ขวานพังเฮ้ยดาบพัง creeper ฟุ้ม หนี ฟิชหนี ฟึ่ง อ๋อได้แล้วโอเค นี่อะไรนกตัวนี้อีกแล้วเหรอ เออปกติ นี่ก็ เดี๋ยวจะไปเอาของอะไรบางอย่างก่อน ขโมยของ ขโมยของ simulator อ๋อไม่อะไรหรอกนะ โอ้ย ตามูตามิก็เวลสิบเจ็ดอยู่เลยเนี่ย อ่ะ อ่าเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ อืม Water push บูม อืม ตัวนี้ตัวอะไร Water push มาเข้าเหรอ อ๋อเข้านิดเดียว บัต ติดพาราไซต์ เออเปลี่ยนตัวได้ไหมเป็นเกราดอส บูม เกราดอสเกราดอส ใช้ท่า waterfall บูม damage แรงมาก เออ ท่า bright บูมทีเดียว one shot อ่ะเก็บก่อน โปเกมอน เอ๊ะ วันนี้ไปจับโปเกมอนน้ำดีกว่าทำทีมเด็กน้ำทั้งทีม เดี๋ยวไปเก็บโปเกมอนก่อนอ่ะ อืม อืมเก็บแล้วกัน ตรงนี้ก็เก็บไปก่อน อีวี่เหรออีวี่ยัง โอเคประมาณนี้แล้วกัน อีวี่เหมือนต้องใช้ Water Stone ในการวิวัฒนาการร่าง เดี๋ยวไปหาก่อน Water Stone อือฮึ Cobblemon Water Stone อืมนี่ อืม อ๋อ ต้องไปหาขุดแร่ แต่อันนี้ยังไม่มี เดี๋ยวค่อยอีโวแล้วกัน อีวี เดี๋ยวมา ตรงนี้เหมือนตัวนี้เหมือนจำได้ว่าเป็นธาตุน้ำปะ ไม่รู้ลองจับดูอ่ะ ลองดู ภูมิภูมิ ติดยัง ติดแล้วอ่ะยังไม่ติดเหรอ อ่ะไดบอลลืมไปเลยมีไดบอล ลองใช้ดีกว่า ติดอะไม่ติดเหรอ ไดบอล โดยที่ไม่มีอาหาร รู้ละหาอาหารจากไหน easy อืมนี่แหละอาหาร เจอแล้วอาหาร อาหารเนี่ย อ่าโอ้ขนาดบ้านนี้ยังไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารเลยโอ้ เดี๋ยวนะ อาหารอ่ะ ขอยืมเตาเผาก่อนแล้วกันเอ้ย ไม้ขนาดไม้ยังไม่มีทานทานทาน ทานไม่อยู่โอเค เอ้ยทับ ทับโชว์หน่อย อืม I need food ฉันต้องการอาหาร เฮ้ย เรียบร้อย อ่ะเหลือนี้ โอ้ยวูวู เฮ้ยตัวกระต่ายใหญ่มากเมื่อกี้ อ่ะ ไปหาโอ้ โอเค ไปจับโปเกมอนน้ำดีกว่า อืม โปเกมอนน้ำอ่ะต้อง ลงไปในน้ำแล้วกัน บุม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  ไปน้ำไม่ ไม่เห็นโปเกมอนเลยโปเกมอน เนี่ยตัวตัวแรก อ่าไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ โปเกมอนนี่เวเวสโปเกมอน ไม่ค่อยเจอโปเกมอนเลย เนี่ยโปเกมอน อืมอุ้ยไม่จริงครับ เวสโปเกมอน โปเกมอน อยากได้ลาปาสมากๆตอนนี้ โปเกมอนเวสโปเกมอน ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ จับจับจับไว้ เชลเดอร์ โอเคจับอยู่แล้ว เชลเดอร์เหมือนจำได้ว่าเป็นธาตุน้ำใช่ไหม ดูก่อน M อ่ะธาตุน้ำจริงด้วย อุ้ยมีท่าไอซ์ ไอซ์ชาร์จ หาต่อโปเกมอน ตรงนี้น่าจะมีโปเกมอนนะโปเกมอน อืม บุ้ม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  โปเกมอนตรงนี้ไม่มี มีแต่เมจิครับ มันมีแต่เมจิครับ โปเกมอน I need Pokemon There's Magikarp อืม โปเกมอน เดี๋ยวดูก่อนนะโปเกมอน อืม โปเกมอนหายไปไหน ที่ไม่ใช่เมจิครับ โปเกมอน เดี๋ยวสูตรนี้ดูดีกว่า เจอหอย โปเกมอน อืม หอยตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยหอยตัวใหญ่ จับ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 ขี้เกียจไปอีโว จับเลยแล้วกัน อืม ตู้ลงตู้ลงติดแน่ แน่นอน ถ้าไม่ติดเหรอ ฟิงช์ ผู้บง โอ้จะหมดอากาศออกซิเจน พิง ยังไม่ติด ติดไหม ไม่ติด โน่น ติดไหม ติดเถอะ ติด ไปเรื่อยๆเลเวล ไม่ติดแน่นอนปาไปก่อน ติดยัง ยังเหรอ เลเวลบอล โอม ติดไหม ไม่ติด อ๋อไม่จับก็ได้ อืม ขึ้นบกก่อนขึ้นบก อ่า ขุดหินขึ้นไป ฮะมาโผล่ไหนนี่ เดี๋ยวนะมาโผล่ไหนนะ เอ้ยโย เดี๋ยวนะเราอยู่ไหนเนี่ย เจอต้นเอพิคอร์ดด้วย ไปดูก่อนสีอะไร เฮ้ยตัวนี้ จับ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  ชอบชอบ ชมพูมีแล้ว มีต้นอ่อนเยอะมาก ไม่ติด จับไปด้วยเอ้ยไอตัวนี้ยังไม่มี เก็บไว้ อีโว เป็นคอลเลกชัน ไม่ติด ปุ้ม ปุ้ม อย่าบอกนะตัวนั้นก็ไม่ติดนั่นไงจริงด้วย ไม่ติดได้ไง เฮ้ย ไม่ติดเลยเหรอ สู้ก็ได้ มาเปลี่ยนเป็น เชลเตอร์ เดี๋ยวเชลเตอร์ใช้ท่า Water Gun บุ้มบุ้ม Water Gun อ่าลองดูเผื่อได้ เฮ้ย ซิกสกูล ฮะ ไม่ติดเหรอ นี่ไง เออ ติดสักที อ่า นี่เก็บก่อน โอเค อืม เดี๋ยว ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้นี่แหละ จากนั้นเอาตัวนี้ออกมาสู้ เฮ้ย ซอมบี้ stop ซอมบี้ อ่า ธาตุ อุ๊ย ลืมไป มันเป็นธาตุแมลง ไม่เป็นไร อืม นี่แหละ ตัวที่ต้องการ ปุ่ม ปุ่ม ไม่ติด อืม ไปก่อนแล้วกัน เกราดอสนะ Waterfall Waterfall อีกรอบ Catch ปุ้ง เดี๋ยวนะลืมไป อ๋อถูกแล้ว เอ๊ติดแล้ว ราบี้ โอเค ได้เวลาหายตัวกลับบ้าน โอเค โอเคก็ เดี๋ยวไปฮิวก่อนแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเก็บของก่อน เอ๊ะ ที เอ็น ที มาจากไหนเนี่ย โอเค จบ จบ จบ
I can't breathe and I Wanna die? Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.